UNLOCK DIGITAL.
ทุกวันนี้ความปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องตระหนักและพึงระมัดระวังอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาที่เราต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านการส่งสัญญาณในรูปแบบของ Wi-Fi ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ หลายคนที่ติดตั้ง Wi-Fi ไว้ในบ้านอาจคิดว่ามีความปลอดภัย จนหลงลืมที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อป้องกันการโจรกรรมข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต สำหรับการติดตั้งอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในปัจจุบัน ผู้ให้บริการต่างเพิ่มขีดความสามารถ เพื่อให้การอัปโหลดและดาวน์โหลด ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามการเล่น Wi-Fi ของคุณอาจไม่ปลอดภัยหากไม่ได้รับการป้องกันที่ดี ในการติดตั้ง Wi-Fi ที่บ้าน คุณควรที่จะตั้งค่าและอัปเดตเราเตอร์ให้เป็นเวอร์ชันใหม่อยู่เสมอ หากไม่รู้วิธีเข้าไปที่หน้าตั้งค่าเราเตอร์ ให้ลองสอบถามไปที่ผู้ให้บริการ หรือดูจากคู่มือที่ได้รับมาตอนติดตั้งครั้งแรก เพราะส่วนใหญ่เราเตอร์จะถูกเซตเป็นค่าเริ่มต้น เมื่อเชื่อมต่อก็สามารถใช้งาน Wi-Fi ได้ทันที จึงมีความเสี่ยงในเรื่องของความไม่ปลอดภัย อีกทั้งเราเตอร์ยังเป็นเป้าหมายหลักที่บรรดาแฮกเกอร์มักโจมตีเข้ามาเพื่อดักขโมยข้อมูล ดังนั้นควรอัปเดตเราเตอร์เพื่ออุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัย สำหรับใครที่ใช้งาน Wi-Fi อยู่แล้วและมีการตั้ง เอส เอส ไอ ดี หรือชื่อสัญญาณ Wi-Fi ไว้ ควรตั้งค่าเพื่อซ่อนไม่ให้ผู้อื่นเห็น เพราะการแสดงชื่อ เอส เอส ไอ ดี อาจทำให้คนอื่นพยายามเชื่อมต่อและแฮ็กรหัสผ่าน เพื่อเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของเรา ส่วนใครที่มีการตั้ง password ในการเข้าใช้งาน Wi-Fi ควรหมั่นที่จะเปลี่ยน password เป็นประจำ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกมาแอบใช้ นอกจากนี้คุณควรที่จะใช้ซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันภัยคุกคามบนโลกอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะพวกไวรัส มัลแวร์ และเว็บอันตรายส่วนใหญ่ จะโจมตีคอมพิวเตอร์และเครือข่ายของคุณผ่านทางอินเทอร์เน็ต ขณะเดียวกันควรมี วี พี เอ็น หรือ Virtual Private Network ซึ่งเป็นเครือข่ายเสมือน เพื่อใช้ในการรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มีการเข้ารหัสข้อมูลเพื่อป้องกันการโจรกรรมต่างๆ ทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตของคุณมีความปลอดภัยมากขึ้น และวิธีสุดท้ายน่าจะทำได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือการปิดเราเตอร์ทุกครั้งเมื่อไม่มีการใช้งาน ซึ่งวิธีนี้จะช่วยตัดสัญญาณบนโลกออนไลน์ ถือได้ว่าเป็นการปิดช่องว่างในการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตโจมตีผู้อื่นของบรรดาแฮกเกอร์ เห็นไหมคะว่าวิธีป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากการใช้งาน Wi-Fi ภายในบ้านทำได้ไม่ยากเลย อย่าลืมนะคะ หากใครที่อยากเล่นอินเทอร์เน็ตแบบไร้กังวล โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาโจรกรรมข้อมูล ลองทำตามวิธีที่แนะนำกันดูค่ะ แล้วคุณจะพบว่าความปลอดภัยบนโลกออนไลน์สร้างได้ ถ้าเราทุกคนไม่ประมาทและพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน